ค่ะสำหรับคลิปนี้จะตามมาดู Permaculture หรือการปลูกพืชแบบถาวร ตั้งแต่ที่เราทำเมื่อ2สัปดาห์ก่อนนะคะ จะเห็นว่าอันนี้คือภาพเก่าเมื่อ2สัปดาห์ก่อน เราได้ปลูกหอมแบ่ง นะคะ แล้วก็โรยผักชี ไว้ลองมาดูนะคะ หลังจาก 15 วันผ่านไป ต้นหอมแบ่งเริ่มงอก จะเห็นว่าบางต้นงอกจนสูงแล้ว บางต้นเริ่มงอกนะคะ ส่วนผักชี ต้องโรยใหม่ รุ่นแรกไม่งอก อันนี้เราโรยใหม่แล้วนะคะ ค่ะ ในภาพจะเห็นหอมแบ่งงอก ค่อนข้างมากแล้ว เดี๋ยวอีกประมาณ 15 วัน เราจะมาดูกันอีกที บางต้นกำลังจะงอก ค่ะ ตามภาพบางต้นกำลังจะเริ่มงอกนะคะ